กำหนดเส้นทางชีวิตบนท้องถนน แค่ก้าวออกจากบ้าน ทุกวินาทีคือการเลือกว่าเราจะรอดกลับมาหรือเปล่า ชีวิตบนถนนมีทางให้เลือกเสมอ จะเสี่ยงหรือจะรอดมันอยู่ที่เรา กฎหมายไม่ได้มีไว้ขู่แต่มีไว้ช่วยชีวิต รู้หรือไม่ไม่ใส่หมวกกันน็อกเท่ากับผิดกฎหมาย ไม่ว่าเราเป็นคนขับหรือคนซ้อน โดนปรับขั้นต่ำ สองพัน บาท หรือคนซ้อนไม่ได้สวมหมวกกันน็อกคนที่ขับจะโดนปรับเพิ่มเป็นอีกสองเท่า แต่ที่หนักกว่าคือถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา หมวกแค่ใบเดียวช่วยชีวิตได้ ถ้าจะข้ามถนนใช้ทางม้าลายดีที่สุด เพราะมันไม่ใช่แค่ปลอดภัย แต่กฎหมายก็รับรองสิทธิ์ของเรา คนขับที่ไม่หยุดให้คนข้ามเท่ากับโดนปรับเหมือนกัน ใครว่ากฎหมายไม่สำคัญ แค่ไม่ใส่หมวกก็โดนปรับเป็นพัน ไม่รู้ว่าห้ามขับบนฟุตบาทก็โดนอีก กฎหมายไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่ใกล้เราทุกครั้งที่ออกถนน เราอาจยังไม่ได้ขับเอง แต่ถ้ารู้กฎเราก็เลือกได้ว่าจะอยู่รอดหรือจะเสี่ยง จำง่ายๆเลย ใส่หมวกข้ามให้ตรงจุด ปฏิบัติตามกฎถึงบ้านปลอดภัย จะใส่หมวกไหม จะข้ามทางไหนดี จะฝ่ากฎหรือเปล่า ทุกอย่างคือการออกแบบชีวิตบนถนน อย่าให้การไม่รู้กฎหมาย พาเราไปสู่จุดจบที่ไม่ควรเกิด